เฮ้บ เอ้า ระวังเด้อผ้าเด้อ อ่าสบาย ผ้าเข่าอยู่บ่ล่ะ
จักเข้าจักบ่เข้าบ่รู้คือกัน
โอ้ ฮั่นไม่ฮักไว้แท้ซะ
อะละบ่าวแบบว่าแข็งแรงหลายข้อยเจ็บหัวแหน่
บ่
เป็นไข้
มันไข่พร้อมบ่
โดย
อ่าจ้ะพี่น้องเอ้ย ไม่ตอกขอกน้ำ เนาะ กองเช็ดจูนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเตียงทอง เนาะได้สั่งไม้สั่งตอก ให้กับน้องวิเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเห็นไม้เป็นกองแบบนี้ก็ นี่มุกดีใจแทนน้องพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อทางอบุญสาละวัน ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขูสุคน สบายดี เอฟ ซี ใจดีเบิดทุกท่านเนาะว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อเนาะสบายดีปีใหม่ เนาะเป็นจังไดเด้เนาะอากาศทางพุ่นทางต่างประเทศทางเมืองนอกเมืองหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ นะครับชมอยู่ทางใดเด้เนาะหนาวอยู่บ่เด้ติดลบจักองศาเด้เนาะ <laughs> ตอนนี้ทางอยู่เซโปนเนาะ อ่า เบิ่งก่อนพี่น้องจักองศาเนาะ อ่า องศาเซลเซียสพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิบ สิบแปดองศาพี่น้องตอนนี้เนาะ อยู่เซโปน สิบแปดองศา <laughs> ยาม อ่า ห้าโมงแลงพี่น้องเนาะห้าโมงแลง ห้าโมงครึ่งหรือว่าสิบเจ็ดโมงครึ่งเนาะ หามาฮอด เฮือนซานลานแป้นของน้องวิเนาะ อ่าสิมาเยี่ยมมายามแล้วก็เบิ่งไม้ตอกขอกน้ำเนาะว่ามีเท่าไรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามากะโอ้พี่น้องเอ้ยจวดแห้งเลยเนาะบ่ได้มีของฝากของต้อนเลยเนาะจากน้องวิโอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นละไว้มื้ออื่นแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะมาย่านบ่ทวงบ่ทันมันค่ำเนาะเพราะว่าสาวลำเพ็ญก็ยิ่งยาวเลยพี่น้องเอ้ยย่านมันค่ำมันมืด เนาะนี่ก็มืดสลัวๆอะไรจักหน่อยเลย ยามนี้แห้งค่ำไวพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่กระทงขนมทงเดียวมาฝากน้องเพิ่นเนาะ <laughs> เอาขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นจะซื้อมาให้เพิ่นเนาะมีแต่จะมาแจ้ง อ่าข่าวดีเติมเนาะว่างบน้องบุญตอนนี้มีอยู่ เจ็ดล้านกว่าเนาะ เพื่อจะซื้อไม้ซื้อตอก แล้วก็เบิ่งไม้น้ำแนวมีหยังแหน่ไปซื้อมาเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตอนนี้ ไปหับไปชม ว่าน้องเพิ่นเห็นหยังอยู่ตอนนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย เสาเนาะ แล้วก็ไม้ ไม้แป้นพี่น้องเลยเนาะ อ่า อืม ห้าสิบแผ่นบ่เห็นทางบนเตียงว่าเนาะ พี่น้องเลย ห้าสิบแผ่นไม่สี่แปด ห้าสิบบ่ พี่น้องเลย อืม มาละพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยกำลังเห็ดไปสั่งอยู่เด้พี่น้องเลยเนาะ เห็ดจูนพูนอยู่บาทนี่พี่น้องเลย อ่า โอ้ กำลังฟันฟืน โอ้โธ่ พี่ พันได้วะน้องวิ เฮ้บ เอ้า ระวังเด้อผ่าเด้อ อ่าสบายดีสบายดี สบายดีปีใหม่ อ่าสบายดีปีใหม่เนาะ อ่า อ่าโธ่ ไผเอามาฟืนนี่ ฮะ มาลูก
ระบาว
ระบาเอามา
เลย
โอ้ เราใส่หยังมานี่คือลายแท้ ฮะ
ยืมรถไถเขา
ยืมรถไถเขา
เลย
โอ้ โดยโดยโดย
สำเนียงเอา
อืม มีแต่ฟันใหม่งามๆเนาะไม่ซื้อบ่เลย เออพี่น้องเอ้ย เฮ้ ซอยป้าเฮ้ยซอยน้าสาวแล้วเนาะ
เลย
อ่าซอยน้าสาวพันพื้น ยามนี้แห้งยามหนาวท่านพี่น้องเอ้ย
นี่ ว้า
บ่คอยเด้อ อ่า
<laughs> เห็นว่า
อ่า อืม อืม เออ
ได้แล้ว
<laughs> เออ ว้าบัดโดนใหญ่ได้อสะเนาะ เสียวยังพันโดนใหญ่นี่โอ้เอ้ยสบายดีเอ้ย เออ ว่าตัวนี้ใหญ่ได้อสะสิพันได้บ่ พันได้เหรอ ได้บ่ได้ต้องพันแน่เนาะ อ่า
ว้ายใหญ่แท
อ๋อ้ อืมอืม
ไม่ได้เสียวว่ะ
อืม ยังไง อ่า
ค่ะได้ นั่นเนาะ
โอ้มาฮอดนี่พี่น้องลมหนาวกว่าอยู่บ้านเฮาอีกได้พี่น้องอยู่กว่าอยู่ไซโนอีก อ่า อืม อืมได้บ่
ว้ายผมปก
ฮะ
ลาวละบาวมือนี่คือแต่งตัวงามแท้
งามบ่
เลย
อืมบ่มีแนวมาฝากซ้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่ขนมก้อนเดียวนั่นแหล้วนี่น่ะ
ว้าย
นี่
<laughs>
เออ บ่ได้ซื้อแนวมาฝากซ้ำมื้ออื่นได้ซื้อมาฝากเด้อ
เลย <laughs>
เออมีเอาขนมนี่อ่ะ
ขอบใจ
เอออ่ะ
ขนมยังบ่เคยกิน
ขนมปังแซ่บเด้อนี่
ปัง
ก้อนหนึ่งสามสิบพันพู้น
เอ้า
อ่า
ขอบใจ
<laughs> โดย อืม
เอาเป็น
อืมพี่สบายดีทางป้าเนาะ ไปได้แม่นางวีเพิ่นนอนแล้วบ่ อืม
ว้าย พื้นยาว
อืม อืม ฮึบ อ่าโถ่
อย่างวะ
อืม อืมใช้น้าบ่าวลองเบิ่งหะ
พื้น
เอาจับกล้องให้น้าบ่าวแหน่ เออมาบ่าวสิลอง โอ้ ผ้าเข่าอยู่บ่ล่ะ
จะเข่าจะบ่เข่าบ่ฮู้คือกัน
โอ้ ฮั่นไม่ฮักไว้แท้ซะ
อะละเบาแบบว่าแข็งแรงหลายข้อยเจ็บหัวแน่
บ่
เป็นไข้
มันไข้พร้อมบ่
โดย
อ้ายมียากินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
อืม
เจ็บหัวแต่เมื่อวานนี่
อืม อืมมามามา เอาตัวใหญ่โลด
ใหญ่กะละว่าบ่แพ้เด้
เออ ไม่ขึ้นแก่ไม้ใส่นี่เอ้ย
ฮะ
ขึ้นแก่ไม้ใส่
แกแต่นา เวียดเพิ่นเซา
แก่แต่
เซาดินนาและเพิ่นมาปลูกนี่
โอ้
หมดกำหนดและเพิ่นก็ เอาให้ เพิ่นบ่ได้
เออ
น้ำใหม่
ตัดขายแล้วเพิ่นให้
ใหม่หน่อยๆคือ คือผะลายแท้
ให้เฮ็ดพื้นมันตายหมดแล้ว
บ่าว
บ่
เลย
อืม อันนี้ไม้อยู่หน้ามาแต่หน้าเจ้าเนาะ
โดย
เออหน้าหน้าน้าบ่าวผัวเจ้าเนี่ยบ่หน้าผัวเจ้าเนี่ยบ่
แม่น แม่น
เวียดเศร้าบ่
แม่นเวียดเซาเซาละและเวียดปลูกไม้นี่มันหมดกำหนดและเวียด
อืม
ให้เฮ็ดพื้นมันหมดมันตาย
ไม้ยังไงน่ะ
บ่จักคือกัน
ไม้ คนเวียดเพิ่นปลูกบ่นี่นะ
แม่น
เออเพราะรกมันจะงามเนาะ
บางเทื่อไม้มิกบ่
คนเวียดเราไม่หยังอะ
ไม่บิ๊กบ่นี่
ไม่กฐินณรงค์
ฮะ ไม่
ไม้อาทิตย์นาลง
คนเวียดเอิ้นไม้กฐินณรงค์
อืม
บ่แม่นไม้บิก
บ่แม่นเนาะ อืม
เตอะมันใหญ่มันใหญ่อยู่แต่มันอ่อน
เออ
บ่เคยจับกล้อง
อืม น้ำบ่าวประชาชา ฮะ
ติดอ้อ
เออเตต่อ
ไปเตะต่อออกออกกำลังกายอีก
อืม
เฮ็ดได้บ่บ่ได้
ไปพิงไพ่บัดนี้เนาะ นั่งฟืนนั่งไฟเนี่ยโอ้คักได้ใหม่ลุกดีได้เนาะ หากก็เห็นในตะลุมตารางเฮือนคนก็มีแต่ไม้แบบนี้แหละเนาะโซลาเนาะ อืม
แล้วบ่าวเฮ็ดคอกไก่แล้วแหละ
ฮะ
คอกไก่
คอกไก่อยู่ไส
อันเด้
เออ
<laughs>
ประเทศคอกไก่
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย อืมเอามาตั้งแต่มื้อใดนี่เอื้อยนี่
เอามาแต่ว่าเมื่อวานนี่
ไผไปเอาน้าบ่าวบ่
มื้อวานนี่
นักกล้ามใหญ่บ่ กล้ามใหญ่ไปเอาบ่
เลย
เออ โอ้ไม้งามเลยพี่น้องเอ้ย อืม
แล้วบ่บ่เอาเอาเมื่อดังบ่
ฮะ เฮ้อเจ็บแขน เอามือดังบ่
เลย ใครละว่าอยากมีบ่มีสิยา
ให้ได้บ่าวแก้เมื่อบ่ อ่าโธ่
แกเมื่อใช้เลิกละบาว
มันพื้นอยู่บ้านบ่าวก็มี
เอ้า
ไปหาอยู่บ้านก็ได้
ละว่าบาลาลาบาลาบาวดังฐาน
มารังทาน โอ้เจ็บมือเลย
มืออ่อนแล้ว
มันเป็นเลือดลังพี่น้องมองในมาวุ่นนี่เพราะว่าเอาวุ่นตอนน้อยๆน่ะเตะเตะบานแต่ล้มนะนี่ เฮ็ดให้บุญแบบเลือดลังเลยบอลนี่เจ็บ เฮ็ดเฮ็ดแห้งเฮ็ด ให้ว่ากระทบแห้งบ่ได้นะเจ็บพี่น้องเอ้ย หาลายบ่ฟันพื้นน้องวิแหละ <laughs> อืมอืม <laughs> อ่า
อันละว่าพี่เป็นจับกล้องข่อยเป็นตัดพื้นเด้อ
บ่ สู้น้องวิบ่ได้แล้วข่อยเนาะ สู้น้องวิบ่ได้แล้วน้องวิเก่งกว่า อืม อืม โอ้แข็งแค่ตัวนี้เนาะ อืมไม้มันเห็นไม้เบิ่งไม้คือสิแข็งนี่เนาะ แต่ว่ามันบ่แข็งนะ เออ
คือ
คักบ่น้องวิ
แก่งแก่ง
หือ
เลย
ฟันพืชพี่น้องเอ้ย อืม เย้
แล้วว่า เจ็บมือเลยได้เดี๋ยวนะ
เจ็บมือแล้ว <laughs> น้องเจ้าผู้ชายยังบ่ได้มาบ่ อยู่น้ำพุ่นเบิดบ่
เลย
หึมีแต่ผู้หญิงบ่มาน้องเจ้านะน้องเจ้านะ
เลย ผู้ชายผู้ชายคนหนึ่ง
อ่ะอยู่ไสแล้วผู้ชายนะ
อยู่ป่าผู้อยู่บนใต้ได้ลูกได้ผัวแล้ว
โอ้ น้องเจ้าหันใด
เลย ผู้ชาย
ได้ผัวแล้ว
ยังยังบ่เตือบ
จักปีน้องเจ้านะ
เจ็ดปี
อืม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  อันนี้ไม้เจ้าบ่พาราบาวเบิ่งเบิ่งหะ ใครซื้อมาให้ไม้นี่
บ่เตียง
เอาเตียง
เลย
โอ้
หมดนี่กะเก้าล้าน
เก้าล้าน
เกือบจะฮอดสิบล้านบ่เตียงบอกอะ
อืม อืมอืม ก็จะฮอดสิบล้าน
ยัง อีกหน่อยไปลิ้นอันนี้บ่
อื ไม่น่าจะแผ่นปูน่าจะพอดีแล้วพี่น้องนี่เนาะห้าสิบแผ่น หาไม่สิบแปด ห้าสิบกันบ่ อืม อืมอืมอืม
หมักคุงกะ หมดกินเหลือหน่อยนึง
ฮะ มียังเกาะ
หมักหุง
มาคุ้ง
เลย
อ่า
หมักละกอ หมักละกอค่ะ
มะละกอ เคลื่อนมะละกอ อุ้ย โอ้ไก่บ่นี่
ไก่
โอ้เกือบไก่ขี้สิหัว พอเพิ่นนอน
ดีดเลย
อ่า
<laughs> เด็กน้อย แบบ
อืม แม่นอนแล้วบ่แม่
นอนแล้ว
อืม นอนนอนพี่น้องเอ้ย อ่าน้าบ่าวบ่อยู่ซับติ
บ่อยู่ไปติดต่อโดย
ไปเตะต่อเนาะ อืม อ่ามีแต่บ่บุญมากอะสิมาบอกน้องวิเด้อ
โดย
อ่าน้าบ่าวมี งบตอนนี้เจ็ดล้าน เจ็ดล้านกว่า
คือไวแท้
อ่า สิมาซื้อไม้
ขอบใจ
ซื้อไม้โดยซื้อไม้ไว้ให้เจ้าอีกเด้อ
โดย
ตัวใดมันยังบ่พอทางน้าบ่าวสิสั่งมาอีกเนาะ อืม
มื้อใดสิหดแป้น เห็นแต่ขี้ไก่
บ่ อ่า
ขี้ไก่เป็ดเลยแหละ
อืม
บ่มีอิหยังติด ขี้ไก่กับเป็ด
อืม
แต่ติด
อืม
นั่นเด้เป็ดอยู่งกงิกอยู่
อืม <laughs> น้องวิเนาะเวลาเราก็ เด็กน้อยเนาะพี่เนาะก็คือว่าเด็กน้อยนั่นแหละเนาะ อ่า มีแต่น้าบ่าวเพิ่นมาจั่งสิบอกน้าบ่าวเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่าเรื่องไม้เรื่องตอก
เบิ่งข้อยหักมือ
อืม
นี่
อืม <laughs> อ่าน้าบ่าวบ่มีหยังมาฝากซ้ำมื้อหน้าจั่งสิซื้อมาฝากเด้อ
โดย บ่ผักก็บ่กินแล้ว
อ่า อ่า
อาราบาวได้กิน
อืม โดยๆพี่น้องเอ้ย อ่า คือผู้สาวใส่เสื้อแขนยาว
เย็นเย็นเย็น
ฮะ
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
โดยเป็นไข้
อืม อ๋อใส่เสื้อแขนยงแขนยาวแน่ อ่า
บ่ได้หนาวอิหยัง
อาบน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
อ่า เป็ดผู้ใดหั่นน่ะ
เป็ดนี่ของระบาวตัวนั้น
น้าบ่าวตัวนั้น
เมียระบาวตัวนั้น
อ่าเมียน้าบ่าวตัวนั้น
โดย
อืม
เอามาแต่ขอนำ จักไผบ่ฮู้คือกัน
อืม
ของแม่ของลาวบ่บ่ฮู้
อืม เอาพี่น้องมีแต่บุญที่สั่งใหม่ที่เหลือมาให้น้องอีกเนาะไม้
นี่เด้
ข้าว
หมดเลย
อืมไม้ข้าวไม้
ขี้ไก่ เขาบอกว่าจักไหมยัง
สียัวเนาะไม้คือไม้ค้างอืมๆ
เขียวๆ แลมแทะไปตัวนี้
อืม
ตัดออกก็แล้วพอจะตัดดอก
โดยโอ้ไม้แป้นนี่ห้าเมตรหรือหกเมตรนี่เนาะยาวคักเลยนี่เออได้ยังกินแลงมื้อนี้น้องวิ
บ่มีหยังกิน
น้องมีหยังกินปลากระป๋องบ่แล
เลย หมด
อ้าวบ่มีหยังกินเลยบาดนี้
บ่มี
ตายนะบ่าว
มีว่าจันให้ก็หมด
เบิดแล้ว
หมดเลย
เบิดทุกอย่างเลย
เลยแต่ว่าคืนไปเบิ่งก็ได้บ่คิดตัว
อืม อืมเลยๆเฮ้ยเนาะตายเมื่อ สองสาม มื้อเบิดไวแท้เนาะ
บ่แม่น
<laughs> เออ
เด็กน้อยกำกำอยู่เฮือนมาแปดคน
เออเด็กน้อยหลายเนาะ
เลย
อืมๆๆๆเอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่มีหยังหลายคลิปนี้ก็มาแจ้งน้องวิแล้วก็สิมื้ออื่นพู้นแหละเนาะก็มาเบิ่งไม้เบิ่งตอกก็สิสั่งไม้มาให้เพิ่นตื่มเนาะอืมบ่าวบ่ได้มีหยังฝากเด้อพอลีได้นี่
เลย
มื้อหน้าเด้อลูกเด้อ
เลย
ได้ขนมก้อนเดียว
ชักชีเฮ็ดอีกใดหดน้ำก็บ่มีท่อสีด
หึ
สีดสีดแบบว่าเอาท่อแบบคือแบบเอ็ดสิอยากสีดแบบว่าขี้ไก่อีหยังนี่แหละ
เอออย่าดอกเจ้านายเพิ่นก็กบอีกเวลาสร้างเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สิอันนั้นออกบ่เป็นหยังดอกมันบ่หลายปานใด
ไปหนึ่งสอง
เวลาสร้างเพิ่นเฮ็ดเรือนเพิ่นก็สิกบออกอีกเด้อเพิ่นสิอนามัยออกอีกอยู่อืม <laughs>
เอาไว้บ่ได้ก็ลิหน่อยลิ้นขี้ดินกะ
อืมเนี่ยมันคัก
อีกหน่อยขี้ดื้อ
อืม
อีกหน่อยผู้ชายสีดำมันบ่เป็น
อืมแพมเพิร์สยังอยู่เนาะ
ยังบ่แกก
อ่า
ถ้าใส่พึ่งพดนี่แหละบ่ขี่เลยบ่เหนียวเลย
บ่
เลย
เพิ่นบ่ทนบ่ถ่ายบ่
บ่เลย
อืมจักมื้อเพิ่นบ่ได้ถ่าย
ตอนนี้ หลายมือแหละตอนภูละบาวตอนหึงแหละ
อืม อืม แพ้ซะโอเคเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเบาจันเพิ่นสิมาหาเด้อ
โดยขอบใจ
อืมอืมจักหน่อยเบาจันเพิ่นมาหาเด้อ
โดย
เพิ่นสิมีแนวมาให้บ่จักวันนี้
บ่รู้
อืมโดยโดยเอารอท่าเบิ่งพี่น้องเนาะมีภายในมารอบนี้สิมีข่าวดีสำหรับน้องวิเนาะ
ละว่าบ่ให้น้องวิก็น้องวิเสียใจเด้
ฮะ
ข้อยว่าซื่อๆแน่แน่
เสียใจหยัง
เสียใจแต่บ่ได้เสียใจแบบว่าของกินของฝากก็บ่ตกตินั่นน่ะเด้
อืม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 
ข้อยว่าซื่อ
อืม <laughs>
<laughs>
เอ้ยเนาะเอาซะโอเคเด้อสบายดีป่าลุงแหน่
สบายดี
สบายดีเด้อป่าลุงพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าดุงพี่แม่พี่น้อง
สบายดีปีใหม่
สบายดีปีใหม่
เออ <laughs> โอเคซะเนาะ
โดย
มื้ออื่นนะบ่าวมาหาใหม่เด้อ
โดยยังบ่
อืม โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หาใส่เสื้อกันยาวไปอืมเอากะสมว่าเด็กน้อยพี่น้องเนาะก็น้องวิเพิ่นก็ยังเด็กยังน้อยบ่รู้จักหยังเนาะอ่าเอาซอยก็ได้บุญพี่น้องเนาะเพิ่นก็จักสิว่าพี่น้องเด็กน้อยไร้เลียงสาก็ว่าแม่นเนาะน้องวิเพิ่นก็ได้อ่าประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็มื้ออื่นหรือว่าปรึกษาทีมงานว่ามีผู้ใดมีหยังแหน่ไม้ตอกของน้ำทางเรือนน้องวิเพิ่นเนาะแล้วสิสั่งมาบัดเดียวเนาะโดยๆไปซะโอเคสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอลาก่อนพบพ้อกัน อี พี หน้าเนาะขอบคุณคุณขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ